สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับรวบเดนคุกวิ่งราวต่างชาติสารภาพก่อเหตุมานับไม่ถ้วน เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 258 พันตำรวจเอกสรวิศ เพ็รชคำผู้กำกับการสน.มักกะสัน พันตำรวจโทวุฒิชัย ไทยวัฒน์รองผู้กำกับการสืบสวนพร้อมฝ่ายสืบสวนจับกุมนายพิษณุหรือเอ็มห้อย รอดอุดมอายุ 25 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญารัชดาเลขที่ 1808/258 ลงวันที่ 14 สิงหาคม 258 ข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปจับกุมได้ที่หมู่บ้านรุ่งเรืองกิจถนนมิตรใหม่แขวงทรายกองดินเขตคลองสามวากทมนะครับ พันตำรวจเอกสรวิศกล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน รับแจ้งมีคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ นักท่องเที่ยวชาวจีนริมถนนเพชรอุทัยก่อนถึงแยกมารยาทดีแขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกทมจากนั้นเจ้าที่จึงลงพื้นที่หาข่าวกระทั่งทราบว่าคนร้ายอยู่ในแก๊งอโศก มีประมาณ 16 คนก่อนรวบรวมหลักฐานออกหมายจับกระทั่งจับกุมตัวนายพิษณุได้ สอบสวนนายพิษณุให้การรับสารภาพโดยอ้างว่าเคยขับวินจักรยานยนต์อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันก่อนจะถูกตำรวจสน.พญาไทจับกุมคดียาเสพติด เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก็เริ่มก่อเหตุทันทีโดยจะเลือกเหยื่อที่เป็นชาวต่างชาติเพราะมีเงินเยอะ มักจะไม่ค่อยสนใจเรื่องรูปพรรณคนร้าย และหมายเลขทะเบียนจึงทำให้ถูกจับได้ง่ายได้ยากนะครับ เมื่อพบเป้าหมายจะขับจักรยานยนต์ประกบแล้วให้คนซ้อนท้ายกระชากกระเป๋า แล้วเอาเงินมาแบ่งกัน เคยก่อเหตุมาแล้วทั้งที่สวนลุมห้วยขวางและถนนข้าวสาร ในแต่ละคืนจะ ก่อเหตุจำนวนครั้งไม่แน่นอนจะคอยอาศัยจังหวะ ส่วนเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาตนไม่ทราบว่าได้เงินมา 100,000 บาทเพราะได้ส่วนแบ่งแค่ 3,000 บาท เท่านั้นกระทั่งมาถูกจับกุมดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าที่จะทำการสืบสวนเพื่อขยายผล หาผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ